เห็นข่าวนี้แล้วอยากจะตั้งคำถามว่าน้องเอ้ยอายุ 14 เองทำไมน้องดิบน้องเถื่อนขนาดนี้
อืม
คือก่อเหตุใช้มีดปาใส่คู่อริบนรถรับส่งนักเรียน
ครับ
และ1ใน3เคยมีประวัติแทงพ่อตัวเองด้วยนะคุณผู้ชม
อืม
เอาเดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนนะคะ
โอ้ยมันจะปามี อุ้ยมันปา อุ้ยมันปุ้น โอ้ยมันจะปามี อุ้ยมันปา อุ้ยมันปุ้น โอ้ยมันจะปามี
คือรถคันนี้เป็นรถรับส่งนักเรียนนะคุณผู้ชมเอาจริงๆมันก็จะเหมือนกับ รถสองแถวไหมแต่เขาก็จะมีแบบตีประตูปิดมีข้อกั้นเฉยๆนะคะกันคนด้านในเนี่ยตกลงมานะคะแต่ทีเนี้ย มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เปิดโล่ง จังหวะที่มันเป็นช่องเปิดโล่งตรงเนี้ย ทำให้3เยาวชนอายุ14นี้เห็นหน้าคู่อริเฮ้ยนั่นมันอริเรานี่นะเอามีดปาใส่ขึ้นมาบนรถเลยค่ะแล้วก็มีคนอื่นๆอยู่ด้วยนี่มีดอุ้ยเล่มนี้ยาวอยู่นะ เป็นมีดพับใช่ไหมอ๋อ คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คู่อริ อยู่แค่นั้นน่ะมันมีผู้โดยสารที่เป็นนักเรียนคนอื่นๆน้องผู้หญิงอะไรเขาอยู่ในรถด้วยค่ะเขาก็ตกใจก็กรี๊ดบอกเฮ้ยเฮ้ยมีด เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่18ธันวาคมค่ะ บนถนนสายโคกงามบ้านห้วยตาดตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะแต่ผู้เสียหายเขานำคลิปมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ระบุข้อความบอกว่าช่วยกันแชร์หน่อยนะเด็กน้อยไทยบ้านไหนนอขว้างมีดใส่รถรับส่งนักเรียนห้วยตาดโดนลูกใครหลานใครก็ไม่ดี ล่าสุดตำรวจสภ.โคกงามค่ะเขาไปตามจับได้แล้ว3คนนี้อายุ 13-14 เท่านั้นเองตามจับได้ที่บ้านพักตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยพร้อมกับจักรยานยนต์สีน้ำเงินที่ใช้ในการก่อเหตุก็ต้องประสานพ่อแม่ผู้ปกครองอะค่ะ ก็ต้องมารับทราบหน่อยไปทำประวัติกันหน่อย เด็กอายุ14เขาบอกว่าเขาทำลงไปเพราะเจอคู่อริอยู่บนรถรับส่งพอดี คุ้นหน้าอยากจะจวกสักหน่อย ก็เลยปามีดขึ้นไปบนรถเลยค่ะแถมกลับบ้านก็ยังโพสต์ข้อความเยาะเย้ยใน Facebook ส่วนตัวอีกด้วยนะ จากการตรวจสอบประวัติพบว่าเด็กทั้ง3คนค่อนข้างเกเรไม่เรียนหนังสือสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว1ใน3คนนั้นเคยก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงพ่อตัวเองมาแล้วด้วยค่ะและเคยถูกจับในคดียาบ้านะมียาบ้า2มัด 4,000 เม็ดมีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ รอบนั้นน่ะส่งศาลเยาวชนไปแล้วคืออายุน้อยก็เลยไม่ได้ถูกโทษสถานหนักอะค่ะก็ถูกจับไปอยู่ในสถานพินิจทีนี้พอเขาปล่อยออกมาก็ก่อเหตุอีก ตำรวจทำยังไงดีอะต้องฝากไปยังผู้ปกครองหน่อยอะค่ะคือมันเป็นการก่อเหตุซ้ำไปซ้ำมาแล้วอายุ14เองโอ้โหคนอายุ14นี่ทำไมสร้างวีรกรรมได้หนักหนานักหนานะ
ครับ
ทั้งแทงพ่อทั้งปามีดใส่รถโรงเรียนทั้งมียาเสพติดอีกโอ
หนังสือก็ไม่เรียน
้ ใช่ค่ะ
นะครับ ไปต่อที่อุดรธานีอันนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ในหัวจะปวดวันอย่างนั้นเถอะ นะครับหนุ่มนี่หลอนยาหนักเลย ไปเอาถังดับเพลิงของอบตเนี่ยออกมาแล้วก็มาทุบถังดับเพลิงเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยย่อยยับเลยนะนี่นะครับเจ้าตัวก็พูดจาเพ้อเจ้อไม่รู้เรื่องแสดงว่าหลอนหนักว่าอย่างนั้นเถอะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะตำรวจตระเวนชายแดนประจำตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานีไปจับกุมหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ไปขโมยถังดับเพลิงของอบตนาดีเนี่ยไปทุบจนพังยับเลยนะครับเนี่ยก็เอาถังดับเพลิงไว้ไปทิ้งไว้ที่บริเวณกลางทุ่งนาด้านหลังสำนักงานไฟฟ้าบ้านหนองหัวหมูอยู่ที่ตำบลนาดีเนี่ยอุดรธานี ทีนี้นายธวัชชัยสวัสดิ์นาทีหัวหน้าป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยของตำบลนาดีเนี่ยได้เดินทางไปตรวจสอบและก็ไปสอบถามหนุ่มคนนี้นี่นะครับเจ้าตัวก็บอกว่าเนี่ยจำชื่อตัวเองไม่ได้นี่เขาถามซื้อหยังล่ะ
อืม
จำบ่ได้ดอกจำซื้อเจ้าของบ่ได้จำชื่อตัวเองไม่ได้ว่าอย่างนั้นแล้วก็พูดจาเนี่ยท่าทางเนี่ยหลอนหนักเลยนะครับเนี่ยบอกว่าผมไม่ได้ทำผมนี่นั่งดูดบุหรี่อยู่บริเวณนี้พอดีมีไฟไหม้ที่หนองบัวลำพูผมก็เลยเอาถังดับเพลิงเนี่ยไปดับไฟนี่ที่หนองบัวลำพูโอ้ก็พูดจาไปเรื่อยว่าอย่างนั้นเถอะขณะที่ข้างตัวหนุ่มคนนี้มีซองยาอยู่เจ้าที่ก็พบว่าเป็นซองยาหลอดเลือดหัวใจเจ้าตัวก็บอกว่าเนี่ยผมขโมยมาจากถังขยะอ้าวก็พูดไปแบบนี้นะครับเจ้าที่ดูแล้วก็บอกว่าท่าทางเนี่ยจะไปกันใหญ่นะครับเนี่ยทีนี้ก็บอกว่าเอาจะพาตัวไปก่อนจะพาตัวไปเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยถูกยิงมา14
เออ อืม
นัดนะยังไม่ตาย <laughs> เอาลองฟังดูเอา
อยู่พอดีไฟมันไหม้ ครับ ทีนี้
นะ
ผมก็เลยเห็นไฟไหม้จุดหนึ่งอยู่ที่หนองบัวลำพู
โอ
ผมก็เพิ่งเอา
้
step หนึ่งไปย้าย step สองแล้วก็มาดับที่ต้นเหตุของไฟคือความแรง
โอ้ แล้วชื่ออะไรเนี่ย
ผมจำชื่อแม่ผมโดน วิ่งชนกกไม้หลับแล้ว
โอ้นี่ยาที่กินใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ยากินครับ
ทำอะไร
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ากินยาแน่เลย
ไม่ใช่ยาครับผม ไอยามันคือ
กินยาเกินขนาด
ยอยักษ์สระอานะครับเขียนอย่างนี้ยอยักษ์สระอา
อ๋อเนี่ยมาดูเนี่ย
ลาขีดยา
ถังเลยเนาะ ไปนี่ดูถังดับเพลิงสินะครับไปถอดเขาออกมาแล้วก็เอาไม้เอาค้อนเนี่ยมาทุบจนบู้จน
อืม
บุบนี่แบบนี้นี่นะครับทีนี้ก่อนที่จะมาลักถังดับเพลิงนี่มานะเขาบอกว่าหนุ่มรายนี้เนี่ย ไปถือมีดอาละวาดไปทั่วหมู่บ้านจนชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวไปทั้งหมู่บ้านว่าอย่างนั้นเบื้องต้นเอาทางปภ.นะครับคุณธวัชชัยเนี่ยของตำบลนาดีก็ได้เดินทางนะครับไปที่โรงพักเมืองไปแจ้งความเอาผิดกับหนุ่มรายนี้เนื่องจากว่าไปทำลายทรัพย์สินของทางราชการและก็บอกว่าเนี่ยหนุ่มรายนี้ขนาดชื่อตัวเองก็ยังจำไม่ได้เลยเป็นคนบ้านไหนอำเภออะไรก็ไม่รู้นี่ยิ้มฟันหลออยู่แบบนี้นะครับแต่ท่าทางการพูดคุยเนี่ยน่าจะเสพมาหนักว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เกินขนาดแล้วก็เกิดอาการหลอนจนกระทั่งพูดจาไม่รู้เรื่องนี่ไปเอาทรัพย์สินเข้ามาทำลายก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอีก
อื้อฮือ
แล้วก็ยังบอกว่าผมเนี่ยถูกยิงไป14นัดนะผมเนี่ยไม่ตาย
อืม ค่ะเออก็ไปเรื่อยเนาะ
เอา หัวจะปวดคือเจ้าที่เนี่ยหัวจะปวดเลยงานเนี่ย
โอ้ส่วนข่าวนี้ก็หัวจะปวดเหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันนักหนาทะเลาะอะไรกันแน่ถึงนำมาสู่เรื่องนี้ คือสาวประเภท2คนนี้เนี่ยเขาไปทำร้ายวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าเขาเองเขาไม่พอใจที่วินมอเตอร์ไซค์คนเนี้ย ไปถ่ายคลิปสาวๆเขาก็เลยทะเลาะเอาของแหลมแทงเข้าให้ของแหลมนั้นนะเขาบอกว่าน่าจะเป็นขาแว่นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะ จุดนี้คือชายหาดพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนายชยุทธอายุ 34 ปีเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างบาดเจ็บที่ขาแล้วก็ที่หลังถูกของแหลมแทงเป็นรูเลยค่ะกู้ภัยปฐมพยาบาลก่อน คู่กรณีคือนายนันทชัยอายุ 31 ปีคือลักษณะก็คือเป็นสาวประเภท 2 นะคะเป็น LGBTQ นะเนาะนั่งอยู่ริมชายหาดเจ้าตัวเนี่ยนั่งอย่างสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เจ้าหน้าที่เขาไปขอตรวจค้นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเขาก็บอกว่าก็แค่ขาแว่นเท่านั้นน่ะของแหลมที่ว่านั่นน่ะขาแว่นอันนี้นี่คนเจ็บนะ ชยุทธคนเจ็บเขาบอกว่าเขานั่งรอผู้โดยสารอยู่ริมถนนจู่ๆนันทชัยเดินมากระชากมือถือที่ติดอยู่กับรถจักรยานยนต์ของเขาอะค่ะพอกระชากไม่ออก ก็เลยคว้าไข่ไก่จากร้านอาหารตามสั่งมาขว้าง ไปทุบที่หัวเขาแล้วก็ใช้ของแหลมเนี่ยแทงเขาที่หลังที่ขาเขาจนบาดเจ็บ ฟังหน่อยค่ะเสียงของผู้บาดเจ็บที่ชื่อชยุทธค่ะ
ผมเจ็บเข่ากับเจ็บหลัง
โดนแทงขากับหลังเหรอ
ใช่ แต่ผมใส่เสื้อกันหนาวกับ
แล้ว
เสื้อกันหนาวดิไม่ทะลุ
เสื้อ วิ่งไง
เหรอ
เสื้อมันหนา
มีปัญหาอะไรมาก่อนปะ
เคยมีปัญหาเขาเคยเอามีดกรีดผมแล้วก็มากรีดรถผม
เป็นไรถึงเขากรีดอ่ะ
ผมไม่รู้
เขาบอกพี่ถ่ายคลิปเขาตอนนั่งอยู่ชายหาด
ผมใช่อะไรก็เรื่องของผมมันไม่ใช่ของผมเปล่า
เขาบอกเงี้ย
อ้าวน้ำเกลือมาดิ
เขาแทงพี่เรื่องอะไร
คนก่อเหตุที่ชื่อนันทชัย เขาบอกว่าก็ชยุทธน่ะแอบถ่ายคลิปสาวๆแอบถ่ายคลิปผู้หญิงเขาก็เลยก่อเหตุเอาไข่ไก่ปลาเอาอะไรนะขาแว่นแทงเขาให้ ทีนี้ฝั่งชยุทธเขาบอกว่าเขาจะถ่ายอะไรก็มันเป็นสิทธิ์ของผมมาเกี่ยวอะไรด้วยมายุ่งอะไรกัน ถามคนก่อเหตุชื่อนันทชัยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะชยุทธกับเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่มันมีปัญหาก็คือชยุทธเป็นหนี้และไม่ยอมใช้ แล้วยิ่งมารู้ว่าชอบถ่ายคลิปกลุ่มผู้หญิงด้วยเนี่ยนะแหมมันเห็นหน้าแล้วมันหมั่นไส้มันยิ่งโมโหอยากจะเข้าไปด่าอยากจะเข้าไปทำร้ายก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันฟังหน่อยค่ะเสียงคนก่อเหตุ
เขาเป็นหนี้ไม่ยอมใช้หนูทีค่ะ
แล้ววันนี้เป็นอะไรถึงทำเขา ไปทวงแล้วมีปากเสียงเหรอ
เขา ไม่ทวง ทวงเขาไม่เคยได้หรอกค่ะมันไม่เคยได้หรอกค่ะ เออจะไปซื้อข้าว ที่ถ่ายอะไรนักหนาอย่างเงี้ย
อ๋อเขาถ่ายรูปเรา
ถ่ายวิดีโอตรงนี้ผู้หญิงตลอด
อ๋อถ่ายผู้หญิงนั่งชายหาดเนี่ยเหรอ
แล้วเขาก็ลากหนูตีตีจนมาถึงตรงนี้เลยค่ะ
แล้วก็แทงเขาเลย
เอาอะไรแทงคะเอาแว่นตาแทงค่ะ เขาเป็นหนี้ไม่ยอม
ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่คุณผู้ชมว่าเขาทะเลาะเรื่องอะไรกันแน่ตกลงเป็นเรื่องของไม่ใช้หนี้กันหรือว่าถ่ายคลิปผู้หญิงแล้วถ้าไปถ่ายคลิปผู้หญิงแล้วถึงกับขั้นจะต้องลงไม้ลงมือแบบนั้นเลยหรือนะแต่แม่ค้าที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า ฝั่งของนายนันทชัยเนี่ยข้ามมาจากฝั่งชายหาดแล้วมาหยิบไข่ไก่ที่ร้านของเขาเขาขายร้านอาหารตามสั่งอะไปหยิบไข่ไก่ร้านของเขาแล้วไปขว้างใส่นายชยุทธ มันก็เลยบานปลายชุลมุนไปหมดเลยอะค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เขาไปสอบสวนทั้งคู่เนี่ยขึ้นโรงพักไปก่อนนะคะ เอาอย่างน้อยก็มีเรื่องทำร้ายร่างกายกันนะต้องเสียค่าปรับที่โรงพักอะค่ะ
ครับ คนที่มีความผิดนี่นะครับพอเจอหน้าตำรวจเนี่ยมันจะมีท่าทีพิรุธนะ อย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งนะครับไปเที่ยวงานมรดกโลกอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับเดินสวนตำรวจนี่หน้าถอดสีเลย
ค่ะ
เขาไม่ได้ถามอะไรนะ หน้าถอดสีตกใจ
เธอมีพิรุธ
มีอาการใช่มีพิรุธเขาก็เลยตรวจสอบเลยก็ใช่เลย
<chuckles> ค่ะ
นี่นะครับไปเจอยาเคเนี่ยซุกอยู่ในกระเป๋าคาดอกว่าอย่างนั้น
นั่นไง
<laughs> นี่ขนาดเดินสวนตำรวจเนี่ยออกเลยอาการนี้ออกเลย นี่นะครับเมื่อกลางดึกวันที่18ที่ผ่านมาขณะที่ตำรวจโรงพักพระขาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขากำลังเดินตรวจสอบดูแลความสงบเรียบร้อยในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะครับซึ่งก็เป็นงานกาชาดใหญ่ของจังหวัดเขานั่นแหละนะครับบริเวณถนนศรีสันเพชรจุดเช็คอินอุโมงค์ไฟที่สวยงามของงาน จังหวะที่เดินไปเนี่ยไปเดินสวนกับผู้ชายคนหนึ่ง นี่นะครับมาทราบชื่อตอนหลังก็ว่าก็คือคนนี้แหละนายวีรพัฒน์อายุ 24 ปีซึ่งก็สะพายกระเป๋าคาดอกเนี่ยเดินสวนกับตำรวจท่าทีเนี่ยมีพิรุธคือหน้าถอดสีเลย
อืม
นี่ขนาดเดินสวนกันนะเนี่ยหน้าถอดสีมีพิรุธว่าอย่างนั้น เนี่ยลุกลี้ลุกลนแต่สุดท้ายบอกมาไหนๆก็ไหนๆแล้วขอตรวจหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะมาตรวจ ในกระเป๋าคาดอกนั่นแหละไปเจอยาเคซุกอยู่ว่าอย่างนั้นจะเอ๋พอดิบพอดีเลยนี่นะครับทีนี้พอตรวจปั๊บเนี่ยโอ้โหเนี่ยตอนแรกหน้าถอดสีน้อยๆพอตรวจเจอปั๊บหน้าถอดสีเนี่ยหนักขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ
โอ้โฮซีดเลยนะ
นี่ไม่น่าจะเจอว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับไปตรวจในกระเป๋าไปเจอยาเคอย่างที่บอกว่าเนี่ยก็เป็นยาผิดกฎหมายไงสุดท้ายไปเที่ยวงาน เขาเรียกว่าอะไรงานมรดกโลกอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
เที่ยวยังไม่ครบงานเลยต้องไปเที่ยวที่โรงพักแทนฮะ
โอ้โฮ
นี่พาไปที่โรงพักนี่นะครับดำเนินการตามกฎหมาย ดูสิบทจะถูกจับมันก็ง่ายๆเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อย่าหน้าถอดสีที่นำนิ่งๆเดินนิ่งๆเจอตำรวจ
คนมันมีความผิดไง
ใช่ใช่ใช่
รู้ว่าตัวเองผิดเนี่ยมันมีพิรุธออกเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ คือเขาเรียกว่ามือสมัครเล่นแบบนี้ มือสมัครเล่น
ทางที่ดีก็อย่าไปทำผิดเลย
ใช่ครับ
นะหน้าเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสีเวลาเจอตำรวจแบบนั้นนะคะสุดท้ายไม่ได้เที่ยวงานมรดกโลกไปเที่ยวฮ่องกงแทน
ครับฮ่องกงฮะ
ฮ่องกงนะคะ ส่วนเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับยาเสพติดไวยาวัจกรจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นอาชีพที่โอ้ดูแล้วคนเขาก็นับหน้าถือตานะเนาะอยู่ในวัดในวาช่วยเหลืองานวัดงานวากันไปแต่
ครับ
จู่ๆไปเอายาบ้าไปซุกไว้ที่กองไม้
นะ
ในวัด หวังว่าที่นี่แหละคือปลอดภัยแล้วก็ปล่อยขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่คุณผู้ชมนี่เขาไปจับแล้วไปเจอจนได้นะทั้งของกลางด้วยค่ะ ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนายสมใจอายุ52ปีอาชีพเขาคือเป็นไวยาวัจกร แต่ดูสิเขาเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพคือขายยาบ้าด้วยค่ะ
คะไอ้ที่เรามาเจอยา
ไวยาวัจกรนี่ขายเองหรือไปเจอคุณสอง
เขาเป็นคนไปซุกเองตั้งใจจะขายเอง
ไปซุกเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ คืนนี้นะเอาขออภัยเขาเป็นคนไปเจออุ้ยตายแล้วเราก็ไป
ไปคน เนี่ยพี่สงสัยว่าเนี่ยคือไวยาวัจกรเป็นคนไปเจอ
ไปเจอขออภัย
ใครก็ไม่รู้เอายาบ้ามาซุกไว้
เอาไป หวังว่าจะขายในวัดอุ้ยตายแล้วฉันก็ไปใส่ความเขาไปแล้วขออภัยนะคุณไวยาวัจกรนะคะคุณไวยาวัจกรคุณสมใจเขาไปเจอซุกอยู่ในกองไม้แล้วหวังว่าคงจะมีใครสักคนเนี่ยที่จะเอามาค้าขายกันในวัดเนี่ยนะ
ใช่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 
ยาบ้า17เม็ด เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเนี่ยเขามาดูแลวัดอยู่เป็นประจำเลยจังหวะนั้นเนี่ยไปรื้อกองไม้เพื่อจะหาไม้ไผ่ไปซ่อมแซมตู้เห็นฟอยอยู่เอ๊ะอะไรมันน่าสงสัยจังเลยก็เลยไปแจ้งตำรวจฟังหน่อยค่ะ
มันติดกับถนนด้านหลังมันจะไปสายน้องฉางแล้วนี่ก็จะไปเข้าหมู่บ้านครับ
อืมเราคาดว่าพวกเขาจะเข้ามาโยนเปล่าหรือยังไงคะ
น่าจะโยนนะผมคิดว่าน่าจะโยนหรือเปล่า
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็ไม่กล้าผมมาเอาไม้
อืม
พอดีมาเอาไม้แล้วเอ๊ะมันเหมือนจะใช่
อืมคะไอ้ที่เรามาเจอยาตรง
ต้องขอบคุณคุณสมใจไวยาวัจกรท่านนี้นะคะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะคุณผู้ชมขออภัยสองอ่านผิดนะคะ เขาเป็นคนไปเจอแล้วเขาก็เลยไปชี้เบาะแสให้กับตำรวจบอกว่าใครก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะเอาวัดเนี่ยแหละคิดว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่คงจะมาขายยาบ้ากันละมั้งขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่แล้วไปเจอเนี่ยตั้ง17เม็ดนะคะเอาเบื้องต้นเนี่ยเขาต้องไปตรวจสอบต่อเพราะนี่ทำให้วัดเสียชื่อเสียงได้เลยนะอ้าวเดี๋ยวต้องไปหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ
ครับ ไปต่อที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแม่น้ำตาตกเลย เนื่องจากว่าลูกชายวัย13 ปีเนี่ยโดดเรียนฮะไอ้โดดเรียนนี่ก็ไม่ว่าแต่ว่าโดดเรียนเสร็จปั๊บเนี่ยเข้าไปขโมยของเข้าไปขโมยพระเครื่องในวัด
ค่ะ
นี่แหละเรื่องสำคัญเลยนะครับสุดท้ายถูกพระลูกวัดเนี่ยจับได้คาหนังคาเขาเลยแม่เนี่ยก็เศร้าว่าอย่างนั้นเถอะ นี่นะครับเป็นภาพของตำรวจโรงพักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยพระเครื่องในวัดบูรณารามอยู่ที่ตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างที่ว่านี้เขาก็เลยนำกำลังตำรวจไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุที่เกิดเหตุไปพบพระลูกวัดเนี่ยควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้เป็นเด็กนะครับเด็กแค่อายุ13 ปีเท่านั้นเองพร้อมกับของกลางเป็นพระเครื่องจำนวนมากนี่ตกอยู่ จากการสอบถามเด็กนะฮะก็ให้การรับสารภาพบอกว่ามาก่อเหตุจริงโดยเพื่อนชื่อว่านายต้นอายุ 20 ปีชักชวนมาก่อเหตุให้มาขโมยพระเครื่องเพื่อเอาไปขายส่วนเพื่อนชื่อต้นที่แนะนำมาเนี่ยหลบหนีไปแล้วปล่อยให้เขาเนี่ยถูกจับคนเดียวว่าอย่างนั้นขณะที่พระลูกวัดก็บอกว่าเด็กชายคนนี้นะครับกับนายต้นเนี่ยเคยก่อเหตุขโมยทรัพย์สินในวัดมาแล้ว 4-5 ครั้งแต่จับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีแต่ครั้งนี้นี่จับได้พร้อมกับของกลางเลยนะครับต่อมาตำรวจก็ได้เชิญแม่ของเด็กเนี่ย มาที่วัด แล้วก็มีการเจรจากับทางวัดเนี่ยนะครับคืออยากจะให้วัดให้โอกาสหน่อยนะไม่อยากจะให้แจ้งความกับเด็กว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้ก็แม่และก็พระและก็ตำรวจก็กล่าวตักเตือนอบรมสั่งสอนโดยมีแม่ของเด็กก็ยืนฟังอยู่น้ำตาคลอเลยน้ำตาไหลเลยแม่ก็ร้องไห้ในพฤติกรรมของลูกนะครับเสียใจนะครับกับการก่อเหตุของลูกครั้งนี้และก็ยอมรับว่าไม่มีเวลาดูแลลูกอย่างใกล้ชิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าจะต้องไปตะเวนเก็บของเก่าไปขายเพื่อหาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับอ้าวฟังเสียงแม่หน่อยนะครับ
ถึงนี่ว่า
คือบอกมันนี่ลักมันยังไม่ลักมันไปลักปลาก็ลาวเข้ามาชัดถึงหน้าบ้านเราให้ไปโรงเรียนก็ไม่ไปโดดเรียน ไม่เรียน สมองมีมั้งไหม
ไม่ใช่คนอะไรเนี่ยมันไม่ได้เขาไม่ยอมนะครับ
ฮะ สมองมีมั้งไหม
แต่ถ้าว่า ดูแลวป่าแม่ต้องมาร้องไห้ปล่อยการกระทำของหนูนะ
นะครับเนี่ยแม่ก็ยอมรับเลยนะเสียใจเนี่ยลูกก็โดดเรียนไอ้โดดเรียนเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะฮะเนี่ยแต่ว่าโดดเรียนแล้วก็มาเป็นขโมยมาขโมยของในวัดแบบนี้นะครับเนี่ยก็ทำใจไม่ได้ทั้งที่แม่ก็อบรมสั่งสอนมาตลอดเลยนะครับที่ผ่านมาทุกวันแม่ก็ไปหาของเก่ามาขายแล้วก็ให้เงินลูกไปโรงเรียนแต่ว่าลูกชายก็แหมบางทีก็โดดเรียนบ่อยเหลือเกินนะครับทีนี้ส่วนลูกฟังเสียงแม่พูดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะสำนึกนะมีน้ำตาซึมเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
สุดท้ายก็บอกว่าเอาตำรวจก็เลยนำตัวทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนะครับไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะ
ค่ะ
โอ้ดูนะครับนี่ก็คือ
อือฮึ
ชีวิตของเด็กนะแม่ไม่มีเวลาที่จะดูแลอย่างใกล้ชิดนะเนื่องจากว่าต้องไปเก็บของเก่าไปขาย
ค่ะ
ลูกก็โดดเรียน
อืม ส่วนเรื่องนี้ที่นนทบุรีคุณผู้ชมคนร้ายทำทีเข้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวอาศัยที่จังหวะเจ้าของร้านเขาเผลอๆหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วหลบหนีไปเลยค่ะ นี่ทางผู้ใช้ Facebook เขาโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดเอาไว้นะอยู่ในกลุ่มข่าวนนทบุรีถึงชาวนนทบุรีบอกว่า ผู้ชายสวมหมวกกันน็อกสีขาวนี่คนนี้นะ เหมือนคนปกติ เหมือนมาสั่งก๋วยเตี๋ยว เสร็จปุ๊บ เจ้าของร้านเขาก็เอาลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะก็ทำให้อยู่นะเนาะอาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอๆหยิบโทรศัพท์ iPhone ที่วางอยู่บนโต๊ะใส่กระเป๋ากางเกงนั้นนั่นๆยุกยิกยุกยิกยุกยิกอะไรมือ ยุกยิกนั่นนั่นนะคว้าแล้วคว้าแล้วนั่นเสร็จปุ๊บ โหนั่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงหลังกระแป๋งใส่เงินด้วยนะ เอื้อมไปปุ๊บเสร็จปั๊บใส่กระเป๋ากางเกง แล้วก็ทำทีเหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มือยุกยิกตลอดเวลาเลยเป็นอะไรไม่รู้เนาะ เนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวนนทบุรี แต่คนที่เขาเห็นคลิปนี้เขามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบอกว่าไม่ใช่แค่นนทบุรีอย่างเดียวที่เจอนะปทุมธานีก็มีเหมือนกันนายคนนี้เนี่ยหน้าคุ้นๆเลยนะคุณเอฟพาพิมลผู้สื่อข่าว Workpoint ลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหารที่อำเภอบางบัวทองค่ะไปคุยกับคุณสุวรรณาอายุ 41 ปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านก็ไม่ได้ดับเครื่องนะก็ทำทีสั่งก๋วยเตี๋ยว3ถุงนั่นแหละเสร็จปุ๊บ คว้าโทรศัพท์มือถือ iPhone เนี่ย 42,000 บาทเลยนะน่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนออกจากร้านไป อ่ะเดี๋ยวฟังหน่อยนะเสียงของผู้เสียหายเขาเล่าเหตุการณ์วันนั้นค่ะ
เป็นจังหวะที่ยังไงคะทำอาหารให้เขาอยู่
ใช่ค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกันค่ะ ใกล้จะเสร็จเหมือนกัน แล้วเขาก็ หยิบได้พอดี แล้วเขาก็บอกว่าขอไปเติมน้ำมันก่อนค่ะ เขาก็ไม่ได้ดับเครื่องรถนะคะ ก็สะกิดใจตั้งแต่ที่แรกอยู่ ก็เลยรีบทำให้เขา เพื่อว่าจากนี้ก็เหลียวมองตลอดค่ะ เหลียวมองลูกค้าตลอด
อืมๆค่ะแล้วเขาบอกว่าขอไปเติมน้ำมันแล้วถุงก๋วยเตี๋ยวล่ะอาหารน่ะค่ะ
ค่ะ ไม่เอาไปค่ะ ไม่เอาไปด้วย
เหมือนเขาชำนาญว่าเออ แม่ค้าทำอยู่ตรงนี้นะของเขาก็ต้องวางอยู่ตรงนี้ ปุ๊บปั๊บปั๊บเขาจะสังเกตเลยที่ผมดูในกล้องนะครับครับ แล้ว
เหมือนรู้จังหวะ
พอ ใช่มันรู้จังหวะพอทีเผลอปุ๊บเขาก็คว้าไปเลยอย่างเงี้ย
ที่สำคัญคือสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มาเอาด้วยนะคะ อ้างบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวผมมาเอาก๋วยเตี๋ยวแต่สิ่งที่ได้ไปเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอาไปแล้วนะคะ ทีนี้เข้าใจว่า iPhone น่าจะเป็นรุ่นใหม่คุณผู้ชมเพราะว่ามูลค่ามันสูงอยู่ 42,000 อันนี้มันสามารถจะเช็คพิกัดได้ว่าโทรศัพท์อยู่ตรงไหนก็ไปเจอว่าจุดสุดท้ายอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายโทรศัพท์ย่านบางใหญ่ค่ะ พอไปตามไปถามคนขายเขาบอกว่าก็ไม่มีนะไม่พบว่ามีคนนำโทรศัพท์มาขายนะ เอาแปลกแล้วไปอยู่ที่ร้านโทรศัพท์ได้อย่างไรล่ะเดี๋ยวเขาไปหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นอีกนะหลังจากที่คลิปนี้คอมเมนต์นี้ต่างๆเนี่ยนะมันปรากฏในโลกออนไลน์บางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณนี่คุ้นมากเลยผมเห็นว่าเขาเคยมาก่อเหตุแถวปทุมก็มีเหมือนกันนะขี่มอเตอร์ไซค์ทะเบียน475ค่ะอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเบาะแสให้ตำรวจเขาไปไล่จากกล้องวงจรปิดแล้วดูพฤติกรรมของนายคนนี้นะคะ นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปอีกจุดหนึ่งเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ แถวพระราม 5 นะ คุณบีเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเขาบอกว่า 10 ธันวาคมประมาณสัก 7 โมงเช้าชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาสอบถามมาจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์แต่ช่วงเช้าเนี่ยร้านเขายังไม่เปิดคนร้ายก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอพี่สาวเดี๋ยวพี่สาวจะมารับของขณะนั้นคนร้ายก็มาพูดคุยอยู่ที่ด้านหน้าที่พัก เธอก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวไปรอหน้าร้านดีกว่าไหมคะอันนี้เป็นที่พักเหมือนแบบเป็นที่ส่วนตัวนะไปรอหน้าร้านดีกว่าคนร้ายไม่ไปแฮะ พอเธอเดินออกไปหลังบ้านกลับมาอีกทีพบว่าคนร้ายขี่จักรยานยนต์หายไปพร้อมทรัพย์สินที่วางอยู่บนเตียงนอนของเธอล้วนแล้วแต่มีเอกสารสำคัญค่ะบัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคารนะมีแบบแบงก์เก่าๆที่เขาสะสมไว้มีพระเครื่อง15องค์โทรศัพท์ราคา10,000 กว่าบาทคาดว่าคนร้ายเนี่ยทำมาดูลาดเลาก่อนแล้วมาพูดคุยอยู่หน้าร้านสักพักขอเดินเข้าไปหรืออาจจะทำเป็นทำทีเหมือนเดินเข้าไปอ่ะแล้วไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวอาจจะเป็นมุมหนึ่งของบ้านเขาอะนะคะแล้วก็ไปขโมยทรัพย์สิน มีคลิปวงจรปิดก่อนเกิดเหตุพบว่าคนร้ายแวะเหมือนซื้อข้าวมันไก่ที่ติดอยู่กับร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยนี่ แล้วก็ขี่ย้อนศรมุ่งหน้าไปร้านเฟอร์นิเจอร์ ผู้เสียหายเขายืนยันเลยว่าใช่คนนี้แหละคนเดียวกันเลยตระเวนก่อเหตุในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเจอแล้วนะย่านนทบุรีนะคะ เขาไปแจ้งความไว้หมดแล้วค่ะผู้เสียหายแต่ละคนแต่ละเจ้าแต่ละที่นะคะและตอนนี้เขาก็ไล่กล้องวงจรปิดจะตามตัวกันต่อไป คือสงสัยจะย่ามใจไม่คิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวจะมีกล้องวงจรปิดมั้ง
อืม ครับ
หารู้ไม่ชัดมาก ชัดแจ๋วเลยค่ะ
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งเบาะแสก่อเหตุมาหลายพื้นที่หลายครั้งแล้วด้วยนะคะยังจับไม่ได้ค่ะ